เสกมาอีก โอ้โหทำไมไม่เสกตัวคิวตัวคิว เออ สวยสองหมื่นห้าเอ้า โอ้โห ทุกคน อือเมื่อกี้นะ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมอียิปต์บุ๊คนั่นเองนะคะ ในค่าย พี จี นะเพื่อนๆนะคะวันนี้เนี่ยเราก็เอาทุนมาที่ สามหมื่น บาทนะคะทุกคนนะทุนก็จะเยอะๆนิดนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาซื้อฟรีเกมไปเลยนะคะ bet หนึ่งร้อยนะเพื่อนๆนะ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะทุกคนนะ <coughs> มาทุนหนาวันนี้นะคะกำไรก็ต้องหนาด้วยนะทุกคนจริงไป อ่ะเขาก็จะให้เราเลือกโบนัสด้วยนะคะทุกคนมันก็จะมีทั้งแบบสุ่มนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเอาสิบสี่ free spin แล้วกันเนาะเริ่มจากคูณห้านะคะเพื่อนๆ อ่ะเสกมาอืมเสกสิบมาได้มาพันสามนะคะทุกคน อันนี้เอ้ยสวยร้อยแปดสิบบาท วายเอาดิสองร้อยแปดสิบมาทุกคน อ๊บโอ้โห จะเสกทั้งทีนะ อ่ารอบนี้นะคะเราได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะทุกคนมาอีกสี่ร้อยแปดสิบ เกมอียิปต์นะคะเราเพิ่งจะลงเราเพิ่งจะเล่นไปเมื่อวานก่อนนี่แหละนะประมาณนั้นแหละทุกคนวันนี้ก็เลยจะมาลองจัดอีกนะคะเพื่อนนะไม่ได้เล่นนานนะคะก็ขอเล่นแบบถี่ๆเลยแล้วกันทุกคนทุนก็จะหนาหน่อยนะวันนี้ โอ้ยอย่าบอกนะว่าจะขาดทุนตั้งแต่ซื้อรอบแรกเลย โอ้โหอีกรอบเดียวเท่านั้นเพื่อนๆเออมาให้หน่อยร้อยแปดสิบบาท สวยหนึ่งร้อย อึ๊บหกร้อยหกสิบ โอ้โหได้มาเก้าร้อยสี่สิบบาทนะคะทุกคนนะดอกสุดท้าย โอ้โห ขาดทุนไปประมาณประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะทุกคนได้มา สามพัน เองอะ สามพัน กว่าบาทเองนะทุกคนไปเบ็ดสี่ร้อยปั่นเองไปเลยแล้วกันนะคะเปิดเทอร์โบไปด้วยเลยนะเพื่อนๆ ซื้อรอบแรกก็หัวร้อนปัดเลยทุกคน ตัวคิวอือหือ เฮ้ย เคขยับมา เคขยับมา เอ้ย สวย สามร้อยยี่สิบบาท มาดีดอกนี้ สามร้อยหกสิบ นะคะทุกคนนะ มาดูกันว่านะคะ อียิปต์บุ๊คของเราเนี่ย จะเกลือหรือเปล่านะทุกคน <laughs> วันนี้นะ เปลี่ยนเวลาเล่นนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เออ มาหนึ่งร้อย scatter มาสองตัวทุกคน อือหือ สิบสิบสวยดอกนี้ สี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ วายมาอีก น่าจะได้ดวงตาแหละ รอบนี้ วายสามตัว สวย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ อ่ะ เริ่มแล้วทุกคน มันเริ่มมาแล้วว่ะ มันเริ่มมาแล้วนะคะ มาอีก สี่ร้อย โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบบาท สามพัน บาทนะทุกคน อืม ไปต่อ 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 หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอกนี้ อือหือ ตั้งใจจะซื้อ free game แค่รอบเดียวจบนะคะ มันไม่ได้ละนะคะทุกคน <laughs> ซื้อรอบแรกไปก็ขาดทุนเลยอ่ะ เออ เอามา ยี่สิบบาท อืม bet ตั้งสี่ร้อย สวย แปดสิบ แปดสิบบาท มาทำไมก่อน เออ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ขาดข้างหน้าไปตัวเดียวเองอะ แม่งจะมาก็ไม่มานะทุกคน สิบมา แปดสิบ ห้าร้อยหกสิบบาท เอาดิ อ่ะ เออ อ่ะ อุ๊ย โอ้ย ทุกคน scatter เข้า bet สี่ร้อยเนี่ยนะทุกคนนะ อ้าว เราก็ต้องเลือกหมุนฟรีไปไหม เน้นจำนวนไว้ดีกว่าไหม หรือจะสุ่มดี <coughs> อุ้ย <coughs> โอ้โห หมุนฟรีสิบ ขอคูณสักคูณสิบไป คูณสิบ โอ้โห ทุกคน อื้อหือ ไม่เป็นไร สิบ free spin นะคะ เริ่มจากคูณหนึ่งนะเพื่อนๆ ขอให้มันแตกแบบรัวๆ คูณมันจะได้แบบขึ้นเยอะๆ แล้วแบบ นั่นแหละ อยากเน้นคูณ เออ มาหกร้อย ทุกคนนะ อื้อหือ bet สี่ร้อยอะ bet สูงสุดอะ สามร้อยยี่สิบ ยังไงดวงตาดวง โอ้โห ดวงตาแถวแรกไม่มานะจ๊ะทุกคน เสกมา ดอกนี้ เอ มาทั้งแถบ สามหมื่นหกพัน บาทนะคะทุกคน อันนี้คือไม่ใช่ตัวแพงหรืออะไรเลยนะ มันยังมาขนาดนี้นะคะ ยกแผงเลยตะกี้ มา สามหมื่น เลยเพื่อน มาอีก สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ เสกมาอีก โอ้โห ทำไมไม่เสก ตัวคิว ตัวคิว เออ สวย สองหมื่นห้าพัน เอ้า โอ้โห ทุกคน อื้อหือ เมื่อกี้นะ มากันแบบว่ายกแผงเลยนะเพื่อนๆ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะเพื่อนๆนะ โอ้โหเลย โอ้โห ได้กำไรละ ตอนนี้ก็คือเราได้กำไรจบละนะคะทุกคน ฟรีเหลือ อุ๊ย มาอีก สามหมื่น ฟรีเหลืออีกตั้งห้ารอบนะทุกคน อื้อหือ สามหมื่นนะคะสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะเพื่อนๆตอนนี้มีอยู่แสนสองแล้วอ่ะทุกคนทุนสามหมื่นนะเพื่อนๆนะยังไม่ได้แตะแบบหลักสองหมื่นเลยทุนเรายังไม่หมดไปเลยอะ แล้วเข้าฟรี bet สี่ร้อยอะทุกคน โหเปลี่ยนเวลาเล่นก็ปังอยู่นะว่าไม่ได้นะคะเพื่อนๆนะ โหสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากมาลองเล่นเนี่ยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนนะปักหมุดลิงก์เข้าไปกันเอ้ยเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะคลิกเข้าไปกันได้เลยนะทุกคนเออพูดสลับกันเฉยเลยนะคะทุกคนตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะมีโปรฝากยี่สิบเก้าบาทรับหนึ่งร้อยแล้วก็โปร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ทักเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินกันก่อนได้เลยนะคะเพื่อนๆนะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปเนาะก็กดคลิกเข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆนะไปจบ free spin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดที่เท่าไหร่ สามพันสามร้อยหกสิบนะคะนะทุกคนเงินรางวัลรวมของเราทั้งหมดนะคะก็ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆเอาทุนมา สามหมื่น กำไรก็อ่ะให้ภาพมันเล่าเลยก็แล้วกันนะคะทุกคนนะพอละเดี๋ยวขออนุญาตไปถอนเงินก่อนแล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย